เนื้อไก่นะคะ ในส่วนของเนื้อไก่อะ ใช้แค่ครึ่งหัวก็พอนะคะ สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่ลี วันนี้นะคะลีจะพาทุกคนมาทำแกงอ่อมอีสาน ด้วยผักชีลาวที่ลีปลูกขึ้นมาในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือเก็บผักกันค่ะ ถอนออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวลีจะปลูกผักอย่างอื่นแทนค่ะ ต้นจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลีไม่ได้ใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีอะไรเลย ปลูกจากดินล้วนๆเลยค่ะ ได้เป็นกำเลย กำใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นก็จะไม่สวยมากนะคะ แต่เรามั่นใจได้เลยว่าเป็นผักที่ปลอดสาร ปลอดสารเคมีนะคะ ไม่มีสารพิษ กินแล้วปลอดภัยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลีจะเอาไปไว้กินกับสุกี้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ทำสุกี้ได้เป็นหม้อแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราผักไปล้างกันจ้ะ นี่ค่ะได้เยอะเลย แค่นี้ก็แกงพอหม้อแล้วนะคะ สำหรับหนึ่งครอบครัวค่ะ ล้างเลยจ้า เรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ต่อด้วยหอมแดงค่ะ หั่นนิดนึงนะคะ จะได้โขลกง่าย พริกจินดาประมาณแปดเม็ดค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดประมาณนี้ก็พอค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำแล้วรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราค่อยเอาน้ำพริกที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะมาใส่ แกงอ่อมอีสานของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงอ่อมแบบใช้เนื้อไก่นะคะ ในส่วนของเนื้อไก่อ่ะ ลีเอาเอาที่เป็นหนังอะค่ะออก เพราะว่าลีพยายามเลี่ยงที่จะกินไขมันนะคะ ส่วนใครที่ที่ชอบกินหนังไก่ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะทุกคน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ส่วนเนื้อที่จะใช้ก็จะเป็นเนื้อส่วนน่องแล้วก็เนื้อสะโพกนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลยค่ะ เครื่องแกงก็เดือดดีแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ เตรียมผักกันค่ะ ก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ ใช้แค่ครึ่งหัวก็พอนะคะ เตรียมหั่นมะเขือค่ะ แต่ก่อนที่จะหั่นมะเขือนะคะ เราต้องเตรียมน้ำสำหรับแช่มะเขือก่อน โดยการที่ใส่เกลือเข้าไปค่ะ เพื่อไม่ให้มะเขือที่เราหั่นแล้วมันมันดำนะคะ ให้เกลือละลายเข้ากับน้ำดีก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นมะเขือได้เลยค่ะ เอาขั้วมันออกก่อนนะคะ หั่นครึ่งค่ะ อันไหนที่เจอแมลงแล้วก็เอาออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วรีบเอาใส่น้ำเกลือทันทีนะคะ หั่นผักชีลาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็มีใบแมงลักด้วยนะคะทุกคน ใบแมงลักนี่ใส่รวมกับผักชีลาวได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ใส่เข้าไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ลิก็จะใส่มะเขือที่เราหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปเลยค่ะ ต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ มะเขือมันถึงจะไม่ดำค่ะ เปิดฝาค่ะ ตอนนี้นะคะดีจะใส่กะหล่ำปีที่หั่นไว้แล้ว กดให้จมน้ำเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้มต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยมาปรุงรสกันค่ะ ขั้นตอนปรุงรสจ้า ลีจะใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาพูนหน่อยๆนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปประมาณ หนึ่งทัพพีนะคะ ถ้าใครอยากได้ความนัวมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ผงปรุงรสรสหมูครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวลี ขอ ชิมก่อนนะคะ ชิมกันก่อนจ้าทุกคน อืม โอเคแล้วค่ะนัว กลมกล่อมพอดีเลย เค็มกำลังดี สุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักที่เราเด็ดไว้แล้ว ลงไปเลยค่ะ ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ หอมมากค่ะทุกคน นี่นะคะ กด ให้ใบแมงลักกับผักชีลาว จมน้ำลงไป นิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าผักชีลาวเนี่ยสุกเร็วค่ะ ถ้าทิ้งไว้นานนี่สีนี่จะเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นสีออกแดงๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ กำลังหอมๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟได้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงอ่อมอีสานของเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าผักที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมีทั้งผักชีลาว ใบแมงลัก กะหล่ำปี มะเขือนะคะ แล้วก็ได้รับโปรตีนจากเนื้อไก่ รวมถึงพืชผักสมุนไพรต่างๆ อย่างตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะ ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ ลีฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องคอยติดตามไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ลีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ